โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยโสธราค่ะ อันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวพนมสวายนะคะ ดูสวยงามมากเลย ดูนะคะ อันนี้ก็คือทางขึ้นไปเนาะ ทางขึ้นไปแล้วก็เดินไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนเดินไปนิดนึง สักประมาณ 100 เมตรแล้วก็กลับมาเนาะ เพราะว่าสวยงามมากแล้วก็ยังไม่เคยขึ้นมาที่นี่เลยนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาเดินนะคะ เที่ยวชม มาค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ นี่คือพนมสวายนะคะ สวยงามมากเลย เป็นภูเขาประวัติศาสตร์นะคะ มีตำนานนะคะ มาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่านะคะ แล้วก็ตลอดจนถึงมีการสร้างปราสาทไว้ด้านบนที่นี่นะคะ แต่ก็ปรากฏเป็นฐานเท่านั้นนะคะ ไม่รู้ว่าสร้างอยู่ในยุคใดสมัยใดนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ กลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ จะขึ้นมาทำพิธีสรงน้ำพระนะคะทำบุญตักบาตรสวดมนต์นะคะ ตลอดระยะเวลาหลายวันติดต่อกันนะคะ ทั้งนี้นะคะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีแบบดั้งเดิมที่คนโบราณนะคะ เคยกระทำไว้ ดังนั้นเขาจึงมีความเชื่อถือว่าเขาพนมสวายเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นภูเขาแม่นะคะ เป็นภูเขาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารักษาอยู่นั่นเอง ไม่ว่าแต่จะเป็นสระโบราณ ไม่ว่าแต่จะเป็นบารายโบราณอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นบารายโบราณเห็นไหมคะ ถ้ามีบารายโบราณนั้นแปลว่าที่นี่นะคะเคยเป็นที่ตั้งนะคะของการสร้างศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะวันนี้ก็เลยอาจารย์ก็เลยพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมนะคะความสวยงามที่เป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเดินขึ้นไปบนนู้นไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าสวยงามมากนะคะ พาทุกท่านเดินชมวิวกันวันนี้แบบสวยๆนะคะ ท่านผู้ชมขาสวยมากเลยค่ะ ลมเย็นพัดเย็นสบายด้วย This now I live in on the mountains of Surin City in the Thailand country. This what you see, this video is welcome come to tourists in the Surin City here of Thailand country. It's very beautiful area Buddhist. Thank you so much from Dr. Yasothara Siripaprapakon.